ค่ะกลับมาพบกันในช่วงที่2นะคะยังคุยอยู่ถึงเรื่องพระพฤหัสบดีที่จะมีเกณฑ์พิเศษนะคะต่อราศีใดบ้างนะคะก็ยังไม่หมดในเรื่องของรายละเอียดของพระพฤหัสนะคะเพราะว่าพฤหัสเนี่ยรายละเอียดท่านเยอะแล้วก็เวลาให้คุณเนี่ยหลายอย่างนะคะแล้วก็หลายเรื่องด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะก่อนที่จะมาสรุปในเรื่องของพระพฤหัสบดีที่ราศีมังกรนะคะว่าให้คุณอะไรเพิ่มเติมบ้างเดี๋ยวเรามาทราบกิจกรรมของสมาคมสักนิดนึงค่ะเชิญค่ะอาจารย์จุ๋มค่ะ
ค่ะ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติและมูลนิธิพระอุดมศิลป์และคุณเสริมสุวัตโนนะคะ ทุกวันเสาร์เรามีจัดกิจกรรมพิเศษในเรื่องของการบรรยายฟรีนะคะในศาสตร์ต่างๆ
ค่ะ
เสาร์นี้วันนี้นะคะตอนบ่ายโมงถึงบ่าย3โมงนะคะ
ค่ะ
พบกับแนวทางการศึกษาโหราศาสตร์ของอาจารย์ฮาสลันนะคะเรียนเชิญท่านผู้ชมเข้ามารับฟังได้ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ
ค่ะ
โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะคลองประดุงกรุงเกษมเนาะ
ค่ะ
ติดข้างๆวัดโสมนัสนะคะ เรียนเชิญทุกท่าน แล้วก็ในเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ไทย ถ้าท่านคือวิชานี้เป็นวิชาที่ยากอาจารย์แอนนาเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าเราจะได้กันก็หลายปีอยู่
ค่ะ โอ้โห ต้องใช้ความมุมานะ
นะคะแต่ประสบการณ์เราคงต้องสั่งสมกันต่อไปนะคะวิชาโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เรียนเชิญทุกท่านมาเรียนฟรีกันได้นะคะ เราเริ่มต้นที่วัดราชนัดดาทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายเวลา3โมงเย็นถึง5โมงเย็นนะคะ ที่โรงอาหารวัดโรงเรียนวัดราชนัดดารามวรวิหารนะคะ การศึกษาวิชาโหราศาสตร์ไทยฟรีนะคะ วันที่2ตุลาคมเป็นการเปิดคอร์สใหม่ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
รุ่นใหม่รู้สึกว่าเห็นท่านอาจารย์ดร.ปิญโยพงษ์เจริญ ท่านอัพเฟซไว้เนาะอาจารย์ก็มาประชาสัมพันธ์ให้นะคะ
ค่ะ
เรียนเชิญทุกท่านมานะคะ จะมีเหล่าอาจารย์คณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒินะคะแล้วก็อาจารย์พิญโยเองท่านก็มาให้ความรู้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนวันจันทร์นะคะที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวัดราชนัดดาเช่นกัน เริ่มเปิดคอร์สใหม่ 3 ตุลาคมนะคะ เวลาบ่าย2โมงถึง5โมงเย็นนะคะ เรียนเชิญทุกท่านถ้าวันธรรมดาเราก็มีเช่นกัน
ค่ะ
ส่วนที่บางขุนนนท์นะคะ ทุกวันพุธเวลาบ่าย3โมงเย็นถึง5โมงเย็นนะคะ โหราศาสตร์ไทยเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นสาขาที่เปิดใหม่ใช่ไหมคะอาจารย์แอนนา
ใช่ค่ะ
เราต้องการที่จะเขาเรียกนะเรียก
เรียก ให้คน
คนที่เดินทางยากสักหน่อยฝั่งธนให้เข้ามาศึกษานะคะ
ใช่ อ่า
มาเรียนรู้กันเดินทางกันง่ายๆสะดวกเนาะเรียน
ค่ะ อยู่ที่บางขุนนนท์ค่ะ
ใช่อยู่ตรงไหนนะคะอาจารย์
ตรงอยู่ตรงถนนบางขุนนนท์นะคะ
ค่ะ
อยู่สามแยกบางขุนนนท์เลยนะคะเข้าไป 20 เมตรอยู่ตรงปากซอย 2 วัดใหม่ยายแป้นนะคะแล้วก็จะมีสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะทุกๆวันพุธนะคะ
ใช่ ค่ะ
เวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะก็จะมีในเรื่องของการอบรมโหราศาสตร์ไทยฟรีค่ะ
ค่ะ ใช่ นะคะ และทุกวันพฤหัสของอาจารย์แอนนาละ
ค่ะ
ทุกท่านถ้าเจออาจารย์คนสวยคนนี้ได้นะคะ ทุกวันพฤหัสเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามใช่ไหมคะอาจารย์เรียนโหราศาสตร์ไทยฟรีเช่นกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะที่โครงการ
ป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะอยู่ข้างวัดโสมนัสนะคะใกล้สี่แยกเทวกรรมนะคะเลียบคลองผดุงกรุงเกษมนะคะก็เชิญอันนี้เป็นดำรินะคะเป็นความคิดของอาจารย์พิญโยที่เป็นนายกสมาคมจะเผยแพร่นะคะโหราศาสตร์สู่ประชาชนผู้ที่สนใจค่ะ
นั่นไงคะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะส่วนอาจารย์ก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึง
ค่ะ
นะคะอาจารย์ก็มีโอกาสมา
ค่ะ
บ้างเล็กน้อยเพราะว่าติดภารกิจทำงานเหมือนกันนะคะยังทำงานอยู่ปกติเพราะฉะนั้นเราเจอกันได้ทุกวันเสาร์นะคะโครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายตั้งแต่บ่าย3
ค่ะยังทำงาน ค่ะ
โมงถึงทุ่มครึ่งอาจารย์มีถึง 2คลาสนะคะทั้งเบื้องต้นและภาคพยากรณ์แต่อย่างนี้ยังไม่ได้เปิดคอร์สใหม่ไม่เป็นไรค่ะเรียนเชิญผู้ที่มีพื้นฐานจะเข้ามาเรียนแบบช่วงเดือนหนึ่ง2
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่
เดือนได้หมดนะคะเพราะเราถือว่ามาแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็
ใช่นะคะช่วงภาคพยากรณ์ ค่ะ
มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อาจารย์จุ๋มนะคะเป็นคนที่ มีความสามารถในเรื่องของการอ่านในเรื่องของเรือนชะตาหรือว่าพื้นฐานนะคะก็เชิญท่านที่สนใจนะคะแล้วก็ยังมีนะคะ ของอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะคะท่านก็มีในเรื่องของหลังจากเรียนจบแล้วนะคะ จบโหราศาสตร์ไทยฟรีนะคะทุกๆวันพฤหัสนะคะก็จะเปิดภาคพยากรณ์นะคะสำหรับผู้ที่มีพื้นฐานบ้างแล้วนะคะ อบรมให้ในเรื่องของการอ่านเรือนชะตานะคะโหราศาสตร์ไทยอ่านดวงชะตาอ่านกันยังไงนะคะตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะแล้วทุกๆวันศุกร์ค่ะก็จะมีในเรื่องของ สัมมนาโหราศาสตร์ไทยนะคะอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญอาจารย์พายัพวัชิโรนะคะอาจารย์คณชัยธนทวิพันกุลนะคะท่านก็เอาโหราศาสตร์มาถกเถียงมาสรุปกันว่าจริงๆแล้วโหราศาสตร์ใช้ยังไงถึงกับแม่นยำถึงกับเป็นเกณฑ์ที่ครูบาอาจารย์ท่านให้นะคะแล้วทุกๆวันเสาร์ค่ะหลังจากจบนะคะบรรยายพิเศษแล้วนะคะก็อาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญเนี่ยก็จะอบรมต่อนะคะในเรื่องของโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองนะคะตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะแล้วก็ต่อด้วยวิชา ฝาแฝดนะคะโหราศาสตร์ดาราศาสตร์นะคะของอาจารย์สิทธิชัยจันทรศิลปินนะคะท่านเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่นะคะของท้องฟ้าจำลองกรุงเทพนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านดาราศาสตร์นะคะแล้วก็อาจารย์พิญโยพงษ์เจริญนะคะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโหราศาสตร์นะคะทั้งสองท่านก็จะให้วิชา ทั้งโหราศาสตร์และดาราศาสตร์จริงๆวิชาสองวิชานี้เป็นวิชาเก่าแก่ตั้งแต่สมัยครูบาอาจารย์ท่านเรียนมาแล้วใช้มาคู่กันนะคะเดี๋ยวนี้ท่านก็ยังสามารถที่จะใช้ได้อยู่ทั้งวิทยาศาสตร์และโหราศาสตร์นะคะก็จะเป็นในเรื่องของความหมายนะคะแล้วทุกๆวันอังคารค่ะโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองค่ะท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะคะก็อบรมอยู่ที่ โครงการบางขุนนนท์นะคะตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาก็เชิญท่านที่สนใจนะคะแล้ววันอาทิตย์ค่ะตั้งแต่ 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเนี่ยอบรมที่โรงอาหารโรงเรียนวัดราชนัดดานะคะหลังพระพา7มา เจษฎามหาบดินทร์นะคะก็อยู่ถนนราชดำเนินกลางนะคะตัดกับถนนมหาชัยนะคะส่วนวันจันทร์เนี่ยอบรมที่สำนักงานนะคะในวัดราชนัดดารามเลยนะคะก็จะเป็น2สถานที่ก็เชิญท่านที่สนใจนะคะ
ค่ะ เรามีเยอะเลยนะคะ ค่ะ
จะเผยแพร่นะคะเป็นวิชาเก่าแก่ของเรานะคะ
ค่ะ ใช่
คราวนี้ท่านผู้ชมคงจะรอแล้วนะคะในเกณฑ์พระพฤหัสบดีนะคะก็จะเสริมของอาจารย์จุ๋มสักนิดนึงเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ของราศีมังกรนะคะ พระฤหัสบดีเนี่ยอาจารย์จุ๋มเอาทักษะเข้ามาจับที่อาจารย์จุ๋มบอกว่าเป็นสีนะคะก็คือทักษะโหราศาสตร์ไทยเนี่ยใช้คู่กับทักษะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสีจรมาเนี่ยพระฤหัสบดีเนี่ยให้คุณกับดวงชะตานะคะ
ใช่ ยังไงก็ให้คุณเต็มประตูใช่ค่ะ
ถึงจะเป็นสีเป็นปรเกษตรที่อาจารย์จุ๋มบอกเนี่ยนะคะสีคือความสำเร็จ
ใช่
ความเจริญรุ่งเรืองนะคะการประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นคนราศีมังกรเนี่ยค่ะเจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ในภพสุภะสุภะคือความสำเร็จนะคะคันลองชีวิตนะคะการเดินทางไกล
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
และความเชื่อศาสนาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคนราศีมังกรนะคะก็จะได้คบค้าสมาคมได้เดินทางไกลนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่เดินทางไกลนะคะคนทางไกลก็จะเดินทางมาหาท่านนะคะเพราะฉะนั้นคนราศีมังกรก็จะได้รับอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีด้วยถือว่าให้คุณนะคะได้สมาคมได้เดินทางนะคะแล้วนะคะเป็นเจ้าเรือนที่3สหัชชะนะคะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะถ้าใครมีญาติพี่น้องที่กำลังเรียนกำลังศึกษานะคะท่านก็จะได้เดินทางไปศึกษาต่อต่างประเทศเนี่ยมี
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ ให้ท่านตัดสินใจเลยเนาะ
จะได้มีแนวทางในการตัดสินใจจะไปดีหรือไม่ไปดีไปแล้วประสบความ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหดาวมาขนาดนี้ต้องรีบไปแล้วมั้งคะ
ไปแล้วสำเร็จอะนะคะ
เพราะว่ากว่าจะมาอย่างนี้ได้อีกต้องรอกี่รอบคะอาจารย์
ใช่ 12 ปีเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
กว่าจะได้มาอีกหนึ่งรอบนี่คือ 12 ปีเลยนะคะพฤหัสถึงจะให้คุณอย่างนี้นะคะก็ผ่านที่ราศีมังกรนี่เกณฑ์5นะคะยังมีเกณฑ์9นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เกณฑ์9นี่ก็คือตรีโกณหลังนะคะเพราะฉะนั้นคนราศีพฤษภค่ะอาจารย์จุ๋มคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ชาวราศีพฤษภเนี่ยก็ต้องดีใจกับท่านด้วยเช่นกันเนาะเราสอ่งคนก็ยิ้มไว้นะคะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรอยู่ในภพปุตตะของท่านจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น
ใช <laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเกณฑ์ของพระพฤหัสเนี่ยเป็นราชเกณฑ์ซะด้วย
ใช่
นะคะท่านอาจจะอยู่นิ่งๆท่านอาจจะได้แบบราชะนะคะ
นะคะ ใช่ราชเกณฑ์นะคะ
ราชเกณฑ์นะคะต่อให้เป็นปรเกษตรนะคะแล้วถ้าจุดตั้งรับของท่านเนี่ยตอนนี้เนี่ยราศีกันมีทั้งพระอาทิตย์มาส่งคุณนะคะถ้าราศีมังกรภพสุภะท่านเป็นดาวพฤหัส
ค่ะ ใช่ อ่า
โอ้โหด้วยต่อให้เป็นนิดเถอะนะคะก็ยังได้ฟื้นเลยค่ะ
ใช่ ได้ฟื้นเลย นะคะฟื้น
เพราะฉะนั้นสิ่งใหม่ๆที่จะเริ่มต้นกับชาวราศีพฤษภในเรื่องของบุตรบริวารถ้าท่านรอลูกอยู่ถ้าท่านมีคู่กันอยู่และท่านยังไม่มีบุตรอาจารย์ก็ดีใจด้วยดีกว่านะคะล่วงหน้าท่านอาจจะได้บุตรนะคะท่านต้องขยันขันแข็งรักกันนิดนึงต่อให้มีพระเสาร์เล็งอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ดีใจด้วยนะคะ ค่ะ
ยังไงก็ปรับความเข้าใจกันได้นะคะส่วนในเรื่องของการเรียนเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในเรื่องของการเรียนการศึกษาต่อนะคะในเรื่องภพปุตตะก็ท่านก็ตัดสินใจได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะพฤหัสส่งผลแล้วตอนนี้เนี่ยท่านจะได้จัดการหรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานการลงทุนกับ partner ใหม่ๆนะคะตอนนี้ดาวพฤหัสอยู่ในธาตุดินอยู่ที่ราศีกันด้วยพระพุธด้วยตอนนี้เดี๋ยวพระพุธกำลังจะย้ายมาแล้ว
ค่ะ ย้าย มาวันที่ 30นี้เป็นเกษตรเลย
นะคะเขาเรียก มาช่วยกันเป็นอุดด้วยเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภกระดุมพระปุตตะค่ะกระดุมพระปุตตะเอ๊ะท่านจะมีโชคหรือเปล่าอาจารย์นานา
อ่า อ่า <laughs> อ่าใช่นะ
นะคะ ในเรื่องของการเสี่ยงนะคะเพราะ ดาวพุธเนี่ยมีมาตรฐานถึง2มาตรฐานเป็นเกษตรแล้วก็เป็นอุดนะคะมหาอุดด้วย
ค่ะ ค่ะเป็นมหาอุดด้วย
แล้วมาจากเรือนกระดุมพระของท่านน่ะมาอยู่ปุตตะงั้นอย่างนี้ซื้อลอตเตอรี่คงต้องให้บุตรบริวารซื้อหรือเปล่าคะอาจารย์นะคะหรือท่านเสี่ยงได้เลยเดือนนี้ดีไหมสักเดือนหนึ่งดีกว่าเอาอาจจะหยิบลอตเตอรี่สักคู่2คู่ไว้นะคะอาจารย์เผื่อเราจะถูกกันใหญ่ๆนะคะโชคใหญ่ในเรื่องของการลงทุนการเสี่ยงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการประกอบสัมมาอาชีพเพราะว่าตีโกณกับภพสุภะตรงราศีมังกรของชาวราศีพฤษภเช่นกันเพราะนั้นในเรื่องของสุภะคลองชีวิตก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานของท่านสิ่งใหม่ๆก็จะมีการเกื้อกูลแล้ว
ใช่ นะ ใช่ นะคะ อ่า สักเดือนหนึ่ง อ่า ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะส่งผลเพราะดาวเสาร์ตอนนี้ภพปัตตนิของท่านท่านตัดสินใจให้ดีเนาะ
อ่า อ่า
เพราะเสาร์เนี่ยเล็งแต่เป็นราชาโชคนะไม่ใช่ไม่ดีนะแล้วมาจากการงานโดยตรงอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้น
เป็นเจ้าเรือนของ
กรรมะกับสุภะเห็นไหมมีผลในเรื่องของปุตตะทั้งคู่เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีพฤษภก็จะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็
ประมาณนี้ค่ะ
นะคะตรงนี้นะคะของบอกแล้วพฤหัสบดีเนี่ยเวลาให้คุณนะท่านให้หลายอย่างนะคะสำหรับคนราศีพฤษภเนี่ยนะคะพฤหัสบดีเนี่ยเป็น2เจ้าเรือนคือเจ้าเรือนมรณะแล้วเจ้าเรือนลาภะเพราะฉะนั้นลาภะมาปุตตะนะคะแล้วเดี๋ยวกระดุมพระก็จะมาปุตตะเอก่พระอาทิตย์ก็อยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็จะส่งผลในเรื่องของ3เรื่อง1นะในเรื่องของบุตรบริวารเนี่ยให้โชคนะคะแล้วก็เป็นราชเกณฑ์คนราศีพฤษภที่มีบุตรนะคะเพราะฉะนั้นลูกคุณจะเด่นดังนะคะลูกจะมี่ได้ราชเกณฑ์เนี่ยหมายถึงว่าได้อำนาจได้วาสนาได้มีโชคมีลาภการเรียนการแข่งขันการวิ่งเต้นหรือการศึกษาหาความรู้นี่ถือว่าดีมากนะคะ
ใช่ ใช่ อื ม ใช ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
บุตรบริวารเนี่ยจะให้คุณกับคนราศีพฤษภเพราะอะไรคะเป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะคะของพระฤหัสบดีเนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะมาลาภมาเกิดกับบุตรนะคะลาภะคือลาภผลเงินทองความช่วยเหลือก็ได้ความอนุเคราะห์เพราะฉะนั้นจากพระฤหัสบดีเนี่ยบอกแล้วเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เป็นความรู้เป็นวิชาการลูกคุณอาจจะไปสอบแข่งขัน
ค่ะ ใช่ ต้อง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะชิงทุนนะคะอาจจะให้ลาภให้ชื่อเสียงให้หน้าให้ตากับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกคุณเนี่ยเด่นดังนะคะหนึ่งในเรื่องของบุตรนะคะคือปุตตะนะคะ
ค่ะ
2นะคะในเรื่องของการเงินนะคะเพราะ พุธเนี่ยมาเนี่ยก็เป็นในเรื่องของการเงิน แล้วพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะเรื่องลาภผลเรื่องเงินทองเรื่องมรดกล่ะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้ด้วยเขาว่ามรณะปุตตะนะคะมรดกถ้าไม่ได้จากคุณก็ได้กับลูกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกคุณตัวคุณเนี่ยยังไงก็ได้หน้าได้ตาได้ความสำเร็จในเรื่องของพระพฤหัสบดีนะคะ
ค่ะ ใช่ถูกต้องอาจารย์แอนนานี่
ยิ่งถ้าเป็นสีมาด้วยเนี่ยโอ้โห
ครบเลยนะคะในวันนี้เราให้ความรู้กันเต็มที่
เต็มที่เลยนะคะ
นะคะในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของชีวิตสิ่งใหม่ๆเราพูดถึงดาวพฤหัสกันเนาะ
เราให้ความชุ่มชื่นไปก่อนเพราะเดี๋ยวดาวบาปเคราะห์เนี่ยเราจะไว้ที่หลัง
ค่ะ ใช่ใช่ตอนนี้
<laughs> แต่เป็นเกณฑ์ตัดสินใจที่ดีไง
ใช่ใช่ใช่
เราก็รู้ว่ามีดาวองค์ไหนเนี่ยส่งผลนะคะกระทำในเรื่องอะไรบ้างอันนี้เป็นเรื่องเงินเรื่องลูกเรื่องลาภเรื่องมรณะก็คือเรื่องมรดกพินัยกรรมเพราะฉะนั้นตัวนี้ให้คุณนะคะ
ใช่ใช่ ต้องค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ยังมาในเรื่องของ
การให้คุณนี่มีต่อเนื่องนะอาจารย์
ใช่ค่ะ
ของชาวราศีพฤษภนะคะเพราะว่าเดี๋ยวในเรื่องขององค์เกณฑ์แล้วก็อุดมเกณฑ์ของท่าน
ค่ะ ใช่
อุดมเกณฑ์ท่านเริ่มมา
มาแล้วเนี่ยอุดมเกณฑ์สามัญด้วย
นะคะอะไรนะปัสสาวะมีพระเคราะห์
อ่า
พุ่มสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกัมมะกูลอริเขาดาวต่อให้อยู่ภพอริแต่ในทางด้านวิชาโหราศาสตร์ไทยเราท่านให้อุดมเกณฑ์
ใช่ ได้มาตรฐาน ใช่ค่ะ
อุดมเรื่องอะไรหนึ่งดาวพระศุกร์เข้าไปแล้วเป็นเกษตรของชาวราศีพฤษภท่านที่รอเรื่องในเรื่องของภาวะการเงินนะคะหรือในเรื่องของความรักอยู่ต่อให้มีอุปสรรคปัญหาดาวเกษตร
ใช่ ใช่ น่า ผ่าน
นะดาวศุกร์ที่เป็นมาตรฐานเกษตรส่งความเจิดจรัสนะคะ1เดือน
อ่า
นะคะท่านก็จะแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้
ก็อย่างว่าเดี๋ยวพอพฤหัสบดีเนี่ยนะคะ
ใช่
ยกเข้าราศีตุลเนี่ย
นั่นไงอาจารย์
ยังเข้าไปตรงนี้นะคะถือว่าเป็นอุดมเกณฑ์สำรองหรือว่าดีในเรื่องของการต่อ่สู้ใช้วิชาความรู้แล้วคุณเนี่ยจะได้การยอมรับจากนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะการเงินเนี่ยพฤหัสบดีเนี่ยไม่ได้ตีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเดียวยังเป็นในเรื่องของเงินก้อนใหญ่ได้ด้วยแต่นะคะพบอริคุณก็ต้องต่อสู้นิดนึงนะคะ
ค่ะ ใช ค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ ใช่ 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 มีอุปสรรคนิดนึง
บุกบั่นนิดนึงใช่ขยันนิดนึง
จะแบบว่าไม่มีเลยคงเป็นไปไม่ได้นะคะ
ใช่เพราะภพเรือนเนี่ยยังต้องบอกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
การที่คุณจะต้องบุกบั่นนะคะคำว่าอริคือการต่อสู้การแข่งขัน
ค่ะ
ซึ่งได้มาในความสำเร็จนั้นๆนะคะ
ค่ะ
ก็ยังบอกว่าพฤหัสบดีเนี่ยให้กับ3ราศีเนี่ยถือว่าให้คุณมหันต์เลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนะคะยังมีบาปพระเคราะห์2องค์นะคะเราก็จะไปเริ่มที่นะคะดาวบาปพระเคราะห์ใหญ่อีกสักองค์นะเกริ่นไว้นิดนึงนะพระเสาร์
ค่ะ อาจารย์อย่าทำให้น่ากลัวไปท่านผู้ชมเขาคงกลัวจริงๆไม่มีอะไรน่ากลัวค่ะ
ไม่ นะคะทุกอย่างจะมีการแก้ไข
เราเปรียบเทียบนะคะใช่มันมีดีมีร้ายดังนั้นชีวิตจะไม่มีอรรถรส
ใช่ เพราะฉะนั้นเรียนโหราศาสตร์ไทยเนี่ยถ้าเรารู้ว่ามันทุกข์มันยากมันแก้ไขมันมีอุปสรรคปัญหาเราก็จะต้องมีทางแก้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้เสมอเพราะฉะนั้นดาวเนี่ยเวลาให้โทษเนี่ยไม่ได้ให้โทษองค์เดียวแล้วเวลาให้คุณก็ไม่ได้ให้คุณองค์เดียวทุกอย่างเนี่ยจะต้องมี
ค่ะ
balance นะคะมีหนัก มีเบา มีให้คุณแล้วก็ให้โทษ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณเขาบอกว่าเวลาให้คุณสูงขึ้นก็อย่าเพิ่งเหลิง
ใช
ให้ระมัดระวังนะเวลาให้โทษ
่ ตกแรงนะคะ ใช่ตกแรงมาก
นะคะก็ยังไม่ต้องตกใจ เพราะดาวให้คุณเนี่ยยังให้กำลังใจให้การคุ้มครองต่อดวงชะตา เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องแบบระมัดระวังนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คอยดูแลนะคะเพราะฉะนั้นไม่ประมาทกับชีวิตเนี่ยดีนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราก็มาทราบในเรื่องของดาวบาปพระเคราะห์ช่วงนี้นะคะ พักสักครู่เดี๋ยวเรามาทราบในเรื่องของเหลือดาวอีก2องค์นะคะ ช่วงหน้าค่ะ พักสักครู่ค่ะ